เดี๋ยวมัวแต่กินไก่ ไก่ต้มไม่กิน ไข่ลวกไม่กิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 นะคะ พ่อแม่กินโจ๊กตอนเช้านะคะ <laughs> ลูกสาวคนโตซื้อโจ๊กมาให้นะคะ โจ๊กพ่อผสมไข่ตุ๋นด้วย เอ๊ะไข่ตุ๋น
ไข่ลวกด้วย ไข่ลวกด้วยไข่ตุ๋นด้วย
ไข่ตุ๋นด้วยไข่ โจ๊กใส่ไข่ อ้าวไม่กินเหรอพ่อ พ่อนั่ง <laughs> นั่งอยู่ข้างใน มีข้าวเหนียวไก่ทอดด้วยนะคะ <laughs> อยู่ตรงหน้าแม่
เดี๋ยวกินโจ๊กก่อน กินโจ๊กไม่หมด
พ่ออิ่มไหมล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 14 นะคะ 14 กรกฎาคม 2564 ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ แม่เอาไก่ปะข้าวเหนียวปะ ไก่ปะข้าวเหนียว
เดี๋ยวดีดีนี่ไม่หมด ยังโจ๊กไม่หมด <laughs> ข้าวเหนียวนิ่ม
โดนลมจะแข็งแล้ว อ๋อ
พ่อวิทย์แป๊บเดียว
พ่อเขานั่งรอ
วิทย์แป๊บเดียวก็ เกือบหมดละ พี่ก็มีตังค์เยอะแหละเขาไปขายที่ได้ขายบ้านให้ได้ตั้งหลาย
ถ้าเขามีก็จะออกปาก
ถ่ายไลฟ์สดอยู่
เขามีจะออกปากเลย ให้เลย
ไม่เป็นไรพ่อพูดไป
เราก็ต้องรับ
เอากินกินกิน
กินข้าวอย่าพูด
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนค่อยพูด
อิ่มแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาทำน่องเล็กเนาะ น่องไก่เล็ก น่องไก่น้อย
เขาก็พอรับเรียนนะ
ฮะ
เขาก็พอรับเรียน โทรศัพท์
อะไร
โทรศัพท์
โทรศัพท์
พอ3 เดือน
ของพ่อผ่อน4 เดือน มัน3,900อ่ะผ่อนเดือนละพัน4 เดือน
<laughs>
ของพ่อผ่อน4 เดือนเดือนละพัน
ข้าวเหนียวนิ่มดี เดี๋ยวอันนี้ไม่หมด อืม
<laughs> อืมพ่อเก่งจัง อืม
หมดพร้อมกันเลย อืม หมดพร้อมกัน
โอ้ ฮ่าเก่งจัง
พร้อมกัน
อืม
อ่า หมดพร้อมกัน
แม่ก็หมดเหมือนกัน
อืม <laughs> อิ่มกินข้าวเหนียวไปหน่อย
<laughs>
ยกมือยกมือ
อืม เก่งเก่งเก่ง
แค่ใส่เสื้อแดง ใส่สีแดง อืม
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
อ๋อ
สวยยัง
สวยสวย สวยแล้วสวยแล้ว
อืมอ่ะ อ่ะ
พ่อเอากันเปื้อนเอากันเปื้อน
หนึ่งสองสามทำตาโตๆนะ
หนึ่งสองสามเออตาโตแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามโอ้โห
เออหล่อ
หล่อจังเลย
หล่อจังเลยให้ลูกให้หลานดู
พ่อใครว่าลูก
ให้ลูกให้หลานดู
พ่อใครว่าหล่อจัง
อืม ใส่เสื้อแดงเหมือนกัน
อืม พ่อแม่กินอิ่มแล้วนะคะ
น้ำอยู่นู่น น้ำอยู่นี่
เดี๋ยวมีน้ำเต้าหู้นะคะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงเรากินยาเม็ดแรก วันนี้มียาขับปัสสาวะนะเมื่อวานนี้
โอ้วันดีใจ ผลงานเขาเยอะ
ฮะ
ผลงานเขาเยอะมัน
ผลงานเข้าเยอะ งานเข้าเยอะค่ะ ระวังหล่น
จริงๆเลย
จริง
จริงๆอ่ะ
มันไม่มีเงินเงียบ
ๆยามช่วยยาแม่กินไปอย่างเมื่อวาน
นอนหลับสบาย
จ้า
ก็ตื่นตั้ง8 โมง
เออ
กินกาแฟ
เออ ใครว่า
ยาย ยายไม่ตื่นก่อนวะ บางทีพ่อต้องตื่นก่อนยาย
<laughs>
อะไรวะ
งง
เปิดแล้ว
งงเลยใช่ไหม
ให้เก่าให้ฟังเก่า
งงเลยใช่ไหม
เออ
งงเลยใช่ไหม
ตื่นมาให้หมด ตี 5ออกมา4 ทุ่ม 3 ทุ่ม4 ทุ่ม นะสบาย สี่อ่ะ ทำไม สี่เนี่ยมันเกือบเต็ม สี่เกือบเต็มหมดสามอัน สองอันเกือบสี่เกือบเต็มหมด สี่สามเต็มไหม ถ้ามันเต็มไวเนี่ยวะ
เต็มวัยนี่หว่า อะไรเต็มวัย
เนี่ยวันนี้ตาตื่นไปฉี่แล้ว ลุกไปฉี่แล้ว ลุกมาจะฉี่ ไอ้เหรอมันนี่มันเต็มไววะ
ที่ไหนได้ ที่ไหนได้
ที่กระถางเต็ม เต็มก่อนที่มันจะไป แต่
ยังไม่ยกไปเทยังไม่ยกไปเท
แต่พ่อจะเรียนพ่อเราแต่เช้าค่ำ3 ทุ่ม นอนนั้น ทีนั้น3 ทุ่ม จะ3 ทุ่มถึง5 ทุ่มเลยที มันจะเต็มไป3 ทุ่ม5 ทุ่ม ที3 ทุ่ม 5ตอนเช้ามันเต็มไป แล้วนอนสบาย เออบิดกล้วยดิ ยายสบาย ยายตื่นเช้าเลย รู้เรื่องรู้ราวอะไร
<laughs>
ที่จะเยอะ
พ่อนวดกล้วยไปกินกับยาหลังอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่หมอน
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
นี่ลงก็ส่ง
ขออนุญาตลงไลน์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ